สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการเอ็ม
สวัสดีค่ะ เอ็มพี
พี เอส Reality
เอส Reality
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปทัวร์โรงเรียนมีชัยพัฒนาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค่ะสำหรับวันนี้เราจะไปที่ไหนบ้างคะพี่อิง
ก็วันนี้นะคะเราจะพาเดินทัวร์ตั้งแต่ตรงส่วนครึ่งแรกของโรงเรียนไปจนถึงด้านหลังของโรงเรียนค่ะ ก็จะเป็นดูสวนเกษตรเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ใช่ เราไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่สวนสายรุ้งค่ะ ซึ่งสวนสายรุ้งแห่งนี้นะคะ เราเรียกว่าสวนสายรุ้งเพราะว่าเรามีโอ่งที่นักเรียนปั้นเอง แล้วก็เอามาทาสีแล้วก็เพ้นภาพของ เอส ดี จี ค่ะทำให้ที่ในบริเวณแห่งนี้เนี่ยมีสีสันสวยงาม แล้วก็น่าเข้ามาทำเกษตรค่ะ
ค่ะสำหรับบริเวณสวนสายรุ้งนะคะ เราก็จะปลูกไฮโดรโปนิกนะคะ ซึ่งเป็นการปลูกผักในน้ำค่ะ เราก็จะมีการปลูกทั้งผักไทยแล้วก็ผักสลัดนะคะ อย่างเช่นคะน้ากวางตุ้งค่ะ แล้วก็มีสลัดชนิดต่างๆค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่โรงสาธิตการเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ ซึ่งโรงนี้นะคะ เราจะใช้ในการเลี้ยงจิ้งหรีดแบบใหม่ค่ะ โดยที่เราจะเรียนกรรมวิธีนี้มาจากบริษัท Global Bug เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในโรงเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจิ้งหรีดที่เรากำลังจะเก็บเกี่ยวในอีกวันสองวันข้างหน้าค่ะ ซึ่งสังเกตได้เลยนะคะว่าเราจะเลี้ยงในกล่องที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีน้ำหนักเบาค่ะ เพื่อให้ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กๆสามารถที่จะยกเอาไปทำความสะอาด แล้วว่าสามารถเก็บเกี่ยวดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทั่วถึงค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นครึ่งหน้าของโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูข้างหลังโรงเรียนกันไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
แล้วก็โรงเรียนของเรานะคะ เนื่องจากมีนักเรียนมาจากหลายภูมิภาคทั่วประเทศเลยนะคะ เราก็จะมีแผนที่ด้วยเพื่อให้นักเรียนรู้ว่าตัวเองเนี่ยมาจากจังหวัดไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะมีแผนที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอไหนนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ <laughs> โซนการปลูกถั่วงอกนั่นเองนะคะ นี่ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ จะมีธุรกิจการปลูกถั่วงอกด้วยค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนักเรียนแต่ละชั้นเรียนค่ะ ซึ่งเขาจะมาปลูกถั่วงอกเนี่ยหลังจากเรียนค่ะ ก็คือเป็นประมาณช่วงบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นค่ะ แล้วก็มีทั้งส่งเข้าโรงอาหารของเราค่ะ ส่งเข้าในตลาดด้วยค่ะ แล้วก็ถั่วงอกเนี่ยปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ สามถึงสี่ วันก็สามารถได้กินแล้ว แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่น้อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูถั่วงอกของเรานะคะ
ดูข้างในค่ะ ดูข้างใน
แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่โซนเกษตรวีลแชร์ค่ะ ซึ่งโซนเกษตรวีลแชร์นี้นะคะ คิดค้นโดยนักเรียนเก่าโรงเรียนเรานะคะ ที่มองว่าคนปกติเนี่ยค่ะสามารถที่จะทำงานหาเงินทุกอย่างได้ แล้วคนที่เป็นผู้พิการหรือว่าผู้ที่มีความพิเศษทางร่างกายล่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดค้นนวัตกรรมเกษตรใหม่ๆ เขาก็จะไม่สามารถทำเกษตรได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสวนเกษตรของเราก็เลยเป็นสวนเกษตรที่ใช้วงบ่อเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ทำให้มีระดับความสูงพอเหมาะสำหรับผู้ที่นั่งบนรถเข็น แล้วก็สามารถจะเป็นโมเดลให้กับโรงเรียนศรีสังวาลทั่วประเทศ ใช้ในการทำเกษตรแก่นักเรียนของตัวเองด้วยค่ะ
ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าสวนเกษตรรีไซเคิล size mini นะคะ อันนี้จะเป็นกะลานะคะ โดยที่เราจะนำวัสดุอุปกรณ์หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่มันเสียแล้ว แต่ว่าสามารถนำมาใช้ในการปลูกผักได้ค่ะ แล้วก็จะนำมาตกแต่งแล้วก็ปลูกผักแล้วก็ทาสีสันให้สวยงามด้วย มันก็จะเพิ่มสีสันแล้วก็สามารถเพิ่มประโยชน์ในการปลูกผักด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ ก็เราเรียกว่าโซนเกษตรรีไซเคิลนั่นเองค่ะ ก็คือเราจะนำวัสดุที่เราไม่ใช้ต่างๆ นานาเนี่ยมาปลูกผักค่ะ ก็จะมีการปลูกผักสวนครัวชนิดต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีพวกสลัดด้วย ซึ่งนักเรียนก็จะมาดูแลรดน้ำพรวนดินทุกวันเลยค่ะ สวยมากค่ะทุกคนดูนะคะ ค่ะแล้วก็บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นการปลูกไฮโดรโปนิกค่ะ ก็จะมีการปลูกสลัด green oak red oak ค่ะ ก็จะมีเยอะมาก น้องๆก็จะมาดูแลกันทุกๆวันเลยค่ะ สวยมากตอนนี้
สามารถสั่งซื้อผักสลัดได้นะคะ ที่เพจมีชัยฟาร์มแล้วก็มีชัยแบมบูค่ะ
ใช่แล้ว
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเองค่ะ
นี่ทุกคนดูนะคะ มันใหญ่มากดูสวยมาก
ใช่ แล้วก็สดใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นการสนับสนุนนักเรียนด้วยค่ะ เพราะเป็นผลผลิตของนักเรียนทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เราจะนำรายได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนกำลังอยู่ในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ เป็นการเพาะพันธุ์พืชค่ะ แบบไม่อาศัยเพศในแบบแลบวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีการสอนน้องๆนักเรียนค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้สอนหรือว่าฝึกอบรมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางหู แล้วก็มีนักเรียนจากราชประชานุเคราะห์ด้วยค่ะ เป็นโรงเรียนอื่นๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมีอะไรบ้าง แล้วก็เราทำอะไรกันบ้างที่นี่ค่ะ เข้าไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้านในของห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะที่โรงเรียนของเราก็มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชหลายชนิดมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยค่ะ กันเกราอะฟิโลเดนดอนค่ะ แล้วก็มีต้นไผ่ด้วยค่ะ แล้วก็กำลังจะมีการทดลองพืชอื่นๆตามมา ผลผลิตที่ให้ผลผลิตเยอะที่สุดในโรงเรียนของเราค่ะ นั่นก็คือต้นกล้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีทั้งกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมทองค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะทำกล้วยน้ำว้าโบราณค่ะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าพระราชทานด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ก็เป็นต้นกล้วยที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีปลูกภายในโรงเรียนแล้วก็จำหน่ายให้กับชุมชนหรือว่าลูกค้าที่สั่งซื้อได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นถังหมักรักโลกนะคะ เป็นถังที่เรานำเศษผักหรือว่าเศษผลไม้ที่ได้จากครัวหรือว่าเศษอาหารมาใส่ในถังนี้ แล้วก็มันจะย่อยสลายนะคะ ให้กลายเป็นปุ๋ยแล้วก็จะซึมลงไปในดินบริเวณรอบๆค่ะ แล้วก็จะช่วยให้ผักสวยงามด้วย